สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็เป็น EP ที่ 144 แล้วนะพี่นะมีพระบ้านมาแบ่งปัน 1 ชุดเหมือนเดิมเลยครับผมองค์ละ 200 บาทครับผมพร้อมส่งทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะพี่นะแต่ถ้าพี่ๆได้รับ 2 องค์ก็ลดเหลือ 300 บาทเหมือนเดิมเลยครับผมส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทร 0824804746 ครับผมส่วน ID Line ก็จะเป็น POPCYN 2533 นะพี่นะหรือว่าจะแอดเป็นทางเบอร์โทรก็ได้ครับผมได้ทั้ง2ช่องทางเลยวันนี้เดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นขุนแผนรายการที่1เลย นี่จะเป็นขุนแผนเนื้อผงนะพี่นะเนี่ย จะออกเป็นเนื้อผงปุ๊บ ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นพวกคล้ายๆพวกเนื้อผงพุทธคุณผงใบลานอะไรไปอย่างนั้นหรือเปล่านะเนี่ยครับเป็นเนื้อผงนะพี่นะเนี่ย รายการที่1นะครับผมองค์นี้เนี่ย ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจองค์ไหนแล้วชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผม2องค์300 บาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ นี่ครับ นี่ องค์นี้หมายเลข1ครับผมนี่ ขุนแผนนะพี่นะ นี่ครับ200 บาทครับผมหมายเลข1ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบวันนี้ได้มา2เหรียญครับผม เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบองค์นี้รายการที่2ครับผม นะครับ นี่ องค์นี้รายการที่2นะ เหรียญพ่ออีวัดสัตหีบครับผม นี่200 บาทครับผมรายการที่2ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบอีก1เหรียญรายการที่3นะครับ องค์นี้รายการที่3ครับผม นะครับ200 บาทครับผมรายการที่3ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่4นะครับ องค์นี้รายการที่4ครับผม นี่200 บาทครับผมรายการที่4ต่อไปเป็นรายการที่5เนี่ยจะเป็นพระเนื้อชินนะพี่นะ จะเป็นขุนแผนนั่งกุมารนะครับเนี่ยเห็นไหมมีกุมารอยู่ด้านล่างเนี่ยจะเป็นขุนแผนนะ เนี่ยด้านหลังนี่ก็น่าจะเป็นกุมารนะเนี่ยเป็นเนื้อชินนะครับ เนี่ย นะครับ เนี่ยองค์นี้รายการที่5ครับผม นะครับ นี่200 บาทครับผมรายการที่5ต่อไปเป็นรายการที่6นี่ องค์นี้น่าจะเป็นพระสังกัจจายหลวงปู่โตะนะครับผม เนี่ยเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยหน้าตาติดคมชัดนะ เนี่ย นะครับหน้าตาติดคมชัดนะ ดูเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยฝั่งตะกรุดนะ เนี่ยนะ รู้เห็นว่าเนี่ยนะครับแม้มีตะกรุด นี่ เป็นพระสังกัจจายหลวงปู่โตะนะพี่นาวัดประดู่ชิมพี นะครับเนื้อหาแบบนี้เลยนะ นี่ นะครับ200 บาทครับผมรายการที่6ต่อไปเป็นรายการที่7นี้จะเป็น เหรียญพระพุทธชินราชเก่านะผมไม่รู้ว่าออกที่ไหนนะ แต่ได้เนื้อหาเก่าๆเลย นะครับเนี่ย รายการที่7นะครับผมเหรียญนี้ นี่ นะครับ200 บาทครับผมรายการที่7ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรลงยารายการที่8ครับผม นี่ เป็นเหรียญปี2504นะพี่นะ นี่2504ครับผม นี่200 บาทครับผมรายการที่8ต่อไปเป็นรายการที่9ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมรายการที่9ครับผม นี่ นะครับ นี่ปี2522นะ นี่ครับ รายการที่9ครับผมนี่200 บาทครับผมรายการที่9ต่อไปเป็นรายการที่10รายการที่10นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณครับผม นี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะพี่นะรายการที่10นะครับ นี่ ตัดลูกนิมิตนะ ตัดลูกนิมิตวัดบ้านไร่นะพี่นะปี36นะครับนี่ดูเนื้อเหรียญเนี่ย ไม่ใช่ ดูผิวเหรียญออกเป็นผิวไฟเลยนะเนี่ย ดูดิออกเป็นผิวไฟเลยนะครับผิวเหรียญอะ เนี่ย200 บาทครับผมรายการที่10ต่อไปเป็นรายการที่11ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ดูวัดสแก รายการที่11เป็นเหรียญหลวงปู่ดูวัดสแกครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่11ต่อไปเป็นรายการที่12ก็จะเป็นเหรียญหันข้างหลวงพ่อคล้ายครับผมนี่ รายการที่12นะครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่12ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแครายการที่13เป็นเหรียญฉลองมณฑปนะพี่นะนี่รายการที่13เลี่ยมเก่าวินเทจมาเลย นี่ครับ รายการที่13นะพี่นะ นี่ เลี่ยมเก่าวินเทจมาแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่13ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่14ครับผม นะครับ200 บาทครับผมรายการที่14ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงปู่คุ้ยวัดซับตะเคียนรายการที่15รูปหล่อหลวงปู่คุ้ยวัดซับตะเคียน อันนี้เขาใส่แบบนี้มาแล้วเนี่ย นะครับหลวงปู่คุ้ยวัดซับตะเคียน นี่ รายการที่15ครับผม อ๋อเป็นอุดกิ่งแล้วนะเนี่ยกิ่งดังมากเลยนะแต่อันนี้เขารัดไปอย่างนี้อยู่แล้วนะเนี่ยแล้วผมตกใจนึกว่าห่วงเขาหลุดลงมาไม่ใช่นะเนี่ยนี่เขารัดไว้แบบนี้อยู่เลยนะพี่นะ200 บาทครับผมรายการที่15ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่16ครับผม องค์นี้เป็นพระสมเด็จ รายการที่16ด้านหลังจะเป็นเจดีย์แบบนี้นะครับผม นี่ครับนี่200 บาทครับผมรายการที่16ต่อไปเป็นรายการที่17จะเป็นเหรียญสมเด็จพระสังฆราชนะพี่นะนี่ได้มา2เหรียญนะออกวัดบวรนะครับปี43เนี่ยเป็นเหรียญแบบนี้นะเป็นเหรียญสมเด็จพระสังฆราชนะ นี่ครับ นี่ นะครับ เหรียญสมเด็จพระสังฆราชวัดบวรนะ นี่เอาวัดบวรปี43นี่ เลขโค้ด560นะครับ องค์นี้รายการที่17ครับผม200 บาท ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่18 นะครับ รายการที่18ครับผมองค์นี้ นะครับ นี่200 บาทครับผมรายการที่18ต่อไปเป็นปิดตาองค์เล็กองค์เล็กแต่ก็ไม่เล็กเท่าไหร่นะพี่นะ ปิดตาเก่าๆอ่ะไม่ทราบที่นะเนี่ยรายการที่19ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้นะเนี่ยดูเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย ได้มาเก่าๆแบบนี้เลยนะ รายการที่19ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่20ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก นี่ รายการที่20ครับผมเป็นหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก นี่ครับนี่ เรียกมาแบบนี้เลยนะ200 บาทครับผมรายการที่20ต่อไปเป็นรายการที่21องค์นี้จะเป็นปิดตาหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม นี่ครับ นี่ รายการที่21นะครับเป็นปิดตา หลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมครับผม200 บาท ต่อไปเป็นรายการที่22 22จะเป็นหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาครับผม หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลา รายการที่22นะครับ นะครับ200 บาทครับผมรายการที่22ต่อไปเป็นรายการที่23จะเป็นปิดตาหลังแบบนะ เนี่ยกรอบก็จะเก่าๆแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวผมแกะเลยแล้วกัน เนี่ยกรอบก็จะเป็นได้มาแบบนี้เลยนะ เอาออกมาได้ไหมเนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับ มันจะแน่น อันนี้ไม่เอาออกแล้วกันนะพี่นะ พี่ไปเอาออกกันหน่อย <laughs> ถ้าใส่มายังไงไม่รู้ว่าแน่น แน่นมากเลย เนี่ย ได้มาแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวพี่ไปออกกันเอาเองนะผมไม่กล้าออกอ่ะแน่นมาก เนี่ย แน่นมากเลย ได้มาเป็นแบบนี้เลยอ่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะ เนี่ย นี่ครับเห็นอยู่นะ แต่กรอบเขาจะเป็นแบบนี้ผมไม่รู้ว่าเขาโดนอะไรมา200 บาทครับผมรายการที่23นะ ต่อไปเป็นรายการที่24ก็จะเป็นเหรียญสมเด็จพระสังฆราชอีกหนึ่งเหรียญ นี่ เป็นเหรียญสมเด็จพระสังฆราชอีกหนึ่งเหรียญรายการที่24นี่ครับ นี่เลขโค้ดองค์นี้จะ986นะ นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่24นะ ต่อไปเป็นพระวัดสามปื้มรายการที่25พระวัดสามปื้ม รายการที่25ครับผม นี่200 บาทครับผมรายการที่25ต่อไปเป็นขุนแผนเคลือบวันนี้ได้มาอีกหนึ่งองค์นะพี่นะรายการที่26ครับผม นะครับเย็นนี้ได้มาอีกหนึ่งองค์นี่200 บาทครับผมรายการที่26ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่27ครับผม นี่ จะเป็นสมเด็จ รายการที่27นะหลังภาษาจีนแบบนี้นะครับ นี่200 บาทครับผมรายการที่27ต่อไปเป็นสมเด็จวัดเกตรายการที่28ครับผม นี่ครับนี่ องค์นี้รายการที่28ครับ นี่ครับนี่200 บาทครับผมรายการที่28ต่อไปเป็นสมเด็จวัดเกตรายการที่29ครับผม นี่ครับนี่องค์นี้รายการที่29แล้วพี่นะ200 บาทต่อไปเป็นรายการสุดท้ายครับผมเป็นรายการที่30มัน เย็นนี้ก็ได้มาอีกหนึ่งองค์นะเนี่ยที่เป็น05เมื่อเช้าถามมากันหลายองค์ถามมากันหลายคน นี่ เย็นนี้ก็ได้มาอีกหนึ่งองค์เป็นหลัง05แบบนี้นะครับปู่ทวดครับผม200 บาทครับผมรายการที่30แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ